กรีดได้ค่ะกรีดได้ สวยมาก วันนี้แม่มาพร้อมกับ รองเท้าสีเชอรี่ ชุดเชอรี่ต่างหู เราจะขายกันนะคะ วันพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะคะ
แม่ตรงไหนข้างในเหรอ
โซเด็ก Silver Pearl แบบสดๆแม่น่าจะอยู่ข้างในแล้วนะคะ
ต้องติดไมค์ป่ะคะเนี่ย
ติดไมค์ด้วย
ไม่มีใครตอบได้ อันนี้ต้องติดไมค์ไหมคอนเทนต์ของคุณจุ๋ย
คุณแม่จ๋า
มีตัวเชอร์รี่นะคะ ซึ่งนำเข้า 100% จากออสเตรเลียนะคะ
นี่นะจ๊ะแม่ชมนะจ๊ะจะปั่น
ค่ะแม่ค่ะ
แล้วก็จะมี ตัว แยมนะคะ balsamic เชอร์รี่นะคะซึ่งก็จะทำให้รสชาติของเขาเนี่ยแบบว่ามันเป็นแบบเชอร์รี่แบบว่าพุ่งออกมาเลย
เออ
แล้วก็เพื่อความกลมกล่อมนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกนะว่าแบบรสชาติมันโดดเด่นออกมานะคะ ก็จะมีสับปะรดมีมะม่วง แล้วก็มีกล้วยด้วย
ค่ะ
ค่ะ คุณแจ็คกี้ฉันไม่เห็นอ๋อคุณอยู่นี่
หญิงฉันอยู่นี่ค่ะดิฉันเข้ามาแล้วดิฉันอยู่นี่ค่ะ
โอเค แล้วแน่นอนก็คือไม่ใช่แค่ว่าแบบว่าทานเข้าไปแล้วก็แบบว่าเอ้ยแบบสดชื่นธรรมดาเฉยๆ
ค่ะ
ก็เราก็มีใส่ตัวสาหร่าย sea moss อันนี้ก็นำเข้าจากอเมริกาด้วย
นี่แน่
นะคะ แล้วก็มีตัวอิเล็กโทรไลต์ซึ่งก็คือก็จะแบบว่าเหมือนให้
ค่ะ
energy ช่วยเรื่องโฟกัสด้วยอะไรด้วยแบบว่า ฟื้นเข้าไปแล้วก็จะแบบว่า
งั้นแปลว่าถ้าก่อนเราออกกำลังกายเราซัดก่อนเลยได้ไหมแม
ก็ได้นะก็ได้แล้วก็มีแมกนีเซียมแมกนีเซียมอันนี้ก็คือเป็น
่ เออจะได้มีแรงใช่ไหม
request จากเราเลยเพราะว่า ในบรรดาพวกแบบ supplement อะไรเงี้ยเราชอบแมกนีเซียมเป็นพิเศษเพราะว่าแมกนีเซียมนี่เป็นอะไรที่แบบทำให้เราแบบ
ค่ะ
chill
อ๋อ
เป็นศาสตร์ chill อะไรเงี้ยค่ะทานก่อนนอนอะไรเงี้ยก็ทำให้หลับสบาย
ค่ะ อ่า
ค่ะอ่ะโมพอละจะปั่นแล้วนะ
ปั่นเลยแม่
โอเคแม่ปั่นเลย
แล้วใครจะถือไมค์ให้แม่ <laughs> โอ๊ยฉันอยากจะเข้าไป
มาแทรกตัวมาไหม
ได้ไหมฉันอยากเข้าไปจังเลยขอโทษนะคะทุกคนดิฉันจะมุดที่สุดที่ดิฉันจะมุดได้ค่ะ อึ๊บอัพอึ๊บอึ๊บยังไงต่อ
อันนี้ก็คือตัวอิเล็กโทรไลต์นะเป็นชา
อิเล็กโทรไลต์ต่างๆ
อยากดีมากนะ
อืมพอประมาณแล้วกันค่ะแม่ทุกวันนี้ก็ดีดมากแล้ว สามปั๊มเลยเหรอจ๊ะแม่
แก้วนี้เอาแบบไม่มีกำไร
อ๋อ โอเคได้
เอาแก้วนี้
ได้เลยได้เลย
เอาแบบเข้าเนื้อ
เข้าหนึ่ง โอเคได้ อะไรอีกแม่
ก็มีน้ำเชอร์รี่
น้ำเชอรี่
อันนี้เทหมดเลยเนาะเราไม่เอากำไร
โอ้เนี่ยเห็นไหมพนักงานก็เทเลยค่ะอย่างงี้
อันนี้คือตัว sea moss แต่ sea moss ไม่ต้องใส่หมดหรอกเนาะ
<laughs> สักหนึ่งไหมจ๊ะตัวเองสักหนึ่ง
เราไม่เอากำไร
แม่เอาอ่ะสองไปเลย
เท่าไหร่
เออตอนนี้เหมือนคุณครู ตอนนี้เหมือนคุณครูถามนักเรียนนักเรียนก็ต้องหนึ่งสองสองอย่างเงี้ยแม่น้ำแข็งค่ะอันนี้น้ำแข็ง
น้ำแข็งนิดนึงน้ำแข็งก็จะทำให้แบบชื่นใจแล้วก็ช่วยเรื่อง texture ด้วย
อ่าโอเคแม่ดูโปรมากๆ
จริงที่บ้านไม่มีอ่ะ
<laughs> เอาล่ะกดยังไงแม่ กดเลขหนึ่ง
เบอร์หนึ่งเลยนะคะ
นี่ รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกอยากมีเครื่องนี้
เออ
แล้วมันจะหยุดเองใช่ไหมคะ อ่ะระหว่างนี้เราก็มาตกแต่ง
อ่า ตกแต่งโอเคได้ตกแต่งอะไรแม่แก้วเหรอ
แต่งแก้วนี่ไง
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นบัว
โอ้ตาย สวยมากแม่ว้ายแต่ละสวยมาก ฉันออกไปจากเฟรมก่อนคุณพี่รัวเลยค่ะโอ้สวยงามภาพนี้สวยมากต้องขึ้นหน้าหนึ่งเลยเลิศมาก โอเค
แล้วก็เดี๋ยวต้องมีสกู๊ปอันนี้อีกอันหนึ่งข้างบนแล้วก็โปะเชอรี่
นี่
ตามแบบรูปเป๊ะเดี๋ยวเขาหาว่าไม่ตรงปก
<laughs> เออได้ โอ้ตาย
นะ
แม่ก็ทำได้ทุกอย่างตามที่เขาขอไว้ เออ สวัสดีเอ๊ะ
casting ก่อน casting นางแบบ
เออ นี่
ฉันทำอะไรผิด
ไม่มีแต่ไม่มีแม่ทำถูกแล้ว แม่ทำถูกแล้วสวยงามมาก อ่ะทำได้ทั้งแบบปัว ปัวสวยงาม ค่ะ
ภูมิใจ
สำหรับ
อ่ะ
ดิฉันก็ ลุ้นนะ ดิฉันลุ้นดิฉันมีการลุ้นเล็กน้อยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ และนี่ก็คือเครื่องดื่ม Material Girl ของคุณแม่ชมนั่นเองนะคะ ซึ่งเครื่องดื่มสอง